ครับ คุณโอเด้งคุณ คุณโอเด้ง คุณโอเด้งเท่าไหร่ละครับ ห้าสิบเก้าบาทนำที่คุณชัยวัฒน์ครับ ซื้อกางเกงตอนนี้ได้เสื้อตัวนี้ด้วยครับ เป็นเสื้อของครูปิ่นนะครับ เป็นเสื้อของคุณแม่ผมเอง นี่ครับ เราใส่ไปคาเฟ่ได้นะ ใครประมูลได้นะครับ ได้ได้เสื้อตัวนี้ไปด้วยนะครับ เสียแล้วโอ้ยบอกชัยวัฒน์เสียโอ้ยห้าสิบเก้าบาท
เข้าไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยเครียดถึงบิดเสื้อผ้า
สำหรับคนคนนี้ค่ะแน่นอนว่าในภาพยนตร์เรื่องเอ่อสัปเหร่อเขาก็จะแบบว่าโอ้ยคร่ำครวญหาตะไบข้าวนี่คือบักเซียงค่ะคือในเรื่องเนี่ยโอ้ยอยากจะให้ใบข้าวกลับมาวันนี้ค่ะเราจะพามาเปิดวาร์ปหวานใจตัวจริงของบักเซียงกันดีกว่าค่ะสวยน่ารักนะหลายๆคนพากันอิจฉาบอกว่าวาสนาบักเซียงจริงค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ของการภาพยนตร์ไทยอีกครั้งนะคะเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนี่ยทำรายได้ตอนนี้เนี่ยมุ่งสู่ห้าร้อยล้านบาทแล้วค่ะแล้วสามารถทำลายสถิติภาพยนตร์อันดับหนึ่งจากห้าอันดับหนังทำเงินทั่วประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยณเวลานี้ค่ะต้องยอมรับเลยว่าเป็นกระแสที่หลายๆคนพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองรายได้เนี่ยก็ยังไม่หยุดไว้เพียงเท่านี้นะคะเนื่องจากว่ากระแสหนังเนี่ยเป็นกระแส fever ไปทั่วแล้วค่ะคุณผู้ชมขาประเทศไทยเนี่ยถ้าหลายๆคนอาจจะเคยดูแล้วหลายๆคนก็ชื่นชอบนะคะหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงอยากไปดูจังเลยหรือว่ามันยังไม่เคยไปดูก็ต้องไปดูให้ได้นะคะแน่นอนค่ะว่าตัวละครเรื่องนี้เนี่ยความสนใจมากที่สุดก็คือบักเซียงบักเซียงค่ะเป็นพระเอกคนดังที่ตอนนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นพระเอกร้อยล้านแล้วนะคะนั่นคือหนุ่มตาต้าแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จไม่ได้ใช่ไหมคะหากไม่มีกำลังใจเบื้องหลังที่ดีค่ะเออวันนี้เราจะพาไปเปิดวาร์ปหวานใจตัวจริงของบักเซียงไทบ้านหรือว่าหนุ่มตาต้าค่ะหากใครได้มีการติดตามบักเซียงนะคะหรือว่าตาต้าอยู่แล้วก็อาจจะเห็นมีการเปิดตัวแฟนสาวสุดเซ็กซี่ค่ะคือได้มีการเห็นผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยคือน่ารักมากๆจริงค่ะเนื่องจากว่าความน่ารักนี่แหละค่ะความสดใสแล้วก็ความเซ็กซี่ขยี้ใจแบบสุดๆของสาวคนนี้ค่ะคงเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากสาวกิฟต์คุณผู้ชมค่ะคือเป็นแฟนสาวของตาต้าที่มีการคบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะถึงกิฟต์จะอายุเยอะกว่าค่ะแต่ว่าบอกเลยหน้าตาเด็กมากๆนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ตัวเธอเล็กกระทัดรัดนะคะทำอะไรก็มักจะดูมุ้งมิ้งมักจะดูน่ารักเสมอค่ะแถมตาต้าเองเนี่ยเหมือนปกติเขาก็ชอบลงคอนเทนต์กับกิฟอยู่บ่อยๆนะคะและทั้งคู่เนี่ยก็มีช่อง TikTok ที่เปิดคู่กันเพื่อทำคอนเทนต์ให้กลุ่มแฟนคลับเนี่ยได้ติดตามนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสาวกิฟเนี่ยนอกจากจะเป็นแฟนตาต้าแล้วนะคะยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ถือว่าเธอคนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่ในโลกโซเชียลเนี่ยมีผู้ติดตามค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวค่ะไม่แปลกใจนะคะทั้งสวยน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ขนาดนี้ทำไมทำไมใครๆถึงพากันอิจฉาวาสนาบักเซียงจริงๆค่ะ